สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพราะมหัศจรรย์นะคะเพราะมหัศจรรย์นะคะ จะบอกว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะเยก้อนะคะ ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกแหนแดงนะคะพอปลูกไป <laughs> ขยายพันธุ์แหนแดงไปได้สักพักหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ฝนก็ตกลงมาค่ะพอฝนตกลงมาที่เยก้อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ น้ำอ่ะมันก็ทำให้มันมีน้ำท่วมนะคะ เพื่อนๆมีน้ำท่วมแล้วทีนี้แหนแดงของเราจะเป็นยังไงล่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าแหนแดงเป็นยังไงบ้างก็ตกไม่แรงมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าหนาวเนาะเป็นฝนน่าจะเป็นผล ชะดอกมะม่วงเห็นผู้ใหญ่เขาบอกกันนะคะ ว่าเป็นฝนชะดอกมะม่วงหรือเปล่าอันนี้นะคะ หรือฝนอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้เกสรดอกมะม่วงเขาติดอะไรประมาณนี้แหละมั้งเนาะทีนี้มาดูแหนแดงที่เอก็ทำไว้กันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ดูนะคะแหนแดงน้ำท่วมค่ะเพื่อนๆน้ำท่วมนะคะ แล้วบางอันนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีน้ำขังอยู่แบบนี้นะคะ ที่เอก็เพิ่งทำเสร็จไปเองค่ะเพิ่งจะขยายพันธุ์ไปเสร็จไป ทีนี้คือรูที่เราเจาะไปอะค่ะ มันมีนิดเดียวน้ำก็เลยลงไม่ได้พอน้ำลงไม่ได้นะคะ มันก็เลยขังอยู่ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็เลยทำให้แบบว่า คือผ้ายางพลาสติกเนี่ย มันก็หล่นลงไปทับแหนแดงของเรานะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะผ่านเข้าไปลงไปจากพลาสติกได้ ก็จะไปทำให้น้ำท่วมขังค่ะ น้ำท่วมขัง ทำให้แหนแดงของเราล้นออกมาแล้วก็เกิดความเสียหายนะคะ ทีนี้ยายก็อย่างหนึ่งที่ยายก็เคยคิดไว้ก็คือว่าที่ทำกล่องโฟมเนี่ยก็เพราะว่าสามารถที่จะเจาะรูได้ง่ายนะคะ เพื่อที่จะให้แหนแดงของเราเนี่ยนะคะ เมื่อโดนน้ำแล้วน้ำไม่ท่วมขัง แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าแบบว่าเป็นกระมังแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เป็นกระมังแบบเนี้ยมันก็จะเจาะรูยากนิดนึงคือเราก็ต้องใช้อะไรตัวบัดกรีนะคะ เนี่ยตัวบัดกรีนะคะ เจาะเขาทีนี้เราจะมาทำการช่วยชีวิตแหนแดงของเรา <laughs> ที่โดนน้ำท่วมไปนะคะ เราจะทำยังไง อันดับแรกก็คือเราก็ต้องเจาะรูนะคะ เจาะรูก่อนอันดับแรกเนาะเจาะรู เนี่ยนะคะ แหนแดงที่โดนน้ำท่วมเนาะ นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะเจาะรูเขาค่ะ เจาะรูนิดนึงให้น้ำเข้าไป ตรงนี้เราจะยอมเสียปุ๋ยนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะเสียของไม้จิ้มฟันนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราใช้แบบ เป็น หมุดแบบนี้ นะคะ เป็นตะปูแบบนี้จะดีกว่านะคะทำให้เขาแบบว่าจับตัวเนี้ยไม่ให้มันรูดได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเป็นไม้จิ้มฟันนะ ถ้าเป็นไม้จิ้มฟันนะคะ แป๊บเดียวเขาก็โอนแล้วค่ะ อันนี้คือข้อเสียของเขาแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือราคาถูกแล้วก็ใช้ได้ในปริมาณที่เยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำต่อนะ เนี่ยค่ะเราก็เจาะรูนิดนึงนะคะ ใช้อะไรเจาะก็ได้ค่ะยายก็ใช้นี่นะคะกรรไกรเจาะนะ ทีนี้ก็ ให้น้ำของเขา ล้นลงไป นะคะ นี่นะคะ แล้วเพื่อนๆคะเราก็เจาะรูตรงนี้ค่ะ เจาะตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อให้น้ำเขาเวลาที่ท่วมลงมามันจะได้ออกจากรูเข้าใจไหมคะ เนี่ยนะคะ ถ้าน้ำมันล้นเห็นไหมคะเขาก็จะล้นออกมาจากรูเนี่ย เจาะนิดนึงนะคะ แหนแดงของเราก็จะได้แบบว่าอยู่ในปริมาณน้ำที่มั่นคงอะค่ะ เนี่ยนะคะถ้าเขาล้นเขาก็จะออกมาตรงนี้นะคะแล้วเราก็ปิด เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ มันมีรูนิดเดียวไงคะแล้วทีนี้พอฝนมันตกแรงอะค่ะก็เลยกลายเป็นว่าแหนแดงของเราก็ต้องผจญมรสุมนิดนึง ค่ะ ทีนี้ยายก็จะเจาะไล่เจาะนะคะอันนี้ยายก็เจาะไปแล้วเนาะเนี่ยค่ะเป็นรูแบบเนี้ย เจาะไปแล้วอันนี้ยังไม่เจาะนะคะ ก็จะไล่เจาะนิดนึง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะน้ำเขาจะล้นออกมาเนาะ น้ำจะล้นออกมาจากตรงที่เราเจาะ เนี่ยค่ะเราก็จะเสียปุ๋ยนิดนึงนะแต่เราก็จะไม่เสียแหนแดงนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า อุปสรรคตรงนี้มันมีตรงนี้เราจะทำแบบไหนเราจะแก้แบบไหนนะคะอันนี้ก็ดีอีกอย่างนึงเนาะ เก็บแหนค่ะเสียดายนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาจะแห้งเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็ยังรั่วอยู่เห็นไหมคะยังระบายน้ำอยู่นะคะ เราเจาะให้ปริมาณน้ำมันคงที่อะค่ะ จะว่าไปแล้วเขาไม่มีอุปสรรคก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะคะ ทำให้เราต้องแก้เหมือนกันเนาะ พยายามทำให้เขาแบบ มีอุปสรรคน้อยที่สุดนะคะ แต่เขาก็ยังมีนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นการแก้ปัญหา ของการที่แบบว่า แหนแดงของเราโดนน้ำท่วมเนาะเราก็ทำแบบนี้กับทุกอันเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะต่อให้เราไม่มีพลาสติกไม่มีของคุมก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่เจาะรูอย่างเงี้ยเขาก็ท่วมนะคะเขาก็ท่วมขัง แล้วก็ทำให้แหนแดงของเราเสียหายนะคะ เนี่ยค่ะ เจาะนิดนึงนะอันนี้ก็ เขายังไม่ท่วมมากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเขาท่วมนะคะเขาก็จะออกมาตามรูเนี่ยค่ะ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแหนแดงโดนน้ำท่วมนะคะซึ่งยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันอะไรก็แล้วแต่ที่ขังน้ำอ่ะถ้าโดนฝนมาปุ๊บเนี่ยคือเขาก็จะขังน้ำไว้เลยนะคะแล้วก็พอขังเต็มแล้วเขาก็จะล้นออกมาพอล้นออกมาเนี่ยพวกแหนแดงอะไรทั้งหลายเขาก็ จะลอยออกมาตามน้ำหมดเลยเราก็จะเสียหายผลผลิตของเราก็จะเสียหายตรงนั้นนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกล่องโฟมแบบนี้นะคะหรือเป็นกระมังเนาะ เป็นกระมังแบบนี้กระมังแบบนี้ยายก็ยังไม่ได้เจาะนะ ยายก็คิดว่ามันเป็นหน้าหนาวอะ่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องฝนเท่าไหร่แต่ทีนี้ก็ลืมคิดไปว่ามันจะมีเกี่ยวกับฝนชะมะม่วงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เลย ลืมคิดไปทีนี้ก็เลยยังไม่ได้เจาะ เดี๋ยวยายก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็นกล่องโฟมก่อนนะคะแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปเจาะก่อนโดยการใช้บัตรกีนะคะบัตรกียายก็ซื้อนะคะดูที่สระแก้วเนี่ย มีอยู่ร้านหนึ่งซื้อ85 บาท นะคะก็มาใช้ได้ตลอดมาเจาะรูพลาสติกได้ตลอดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ที่เจาะรูแบบนี้นะคะหรือไม่ก็เป็นพวกกระมังพวกถังอะไรที่มันแตกถังอะไรที่เราจะใช้เป็นปลูกต้นไม้แต่ว่ามันไม่มีรูเนี่ยเราก็สามารถเจาะได้นะคะตัวนี้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็คือเราก็แก้ไขปัญหาเข้าไป <laughs> มีปัญหาเราก็แก้ไปนะคะอะไรที่มันมีปัญหาก็คือมันท้าทายเราเนาะถ้าเราคิดไปในทางที่ดีว่ามันท้าทายนะ มันท้าทายมันทำให้เราแบบว่าหาวิธีแก้ปัญหาได้เนี่ย มัน ก็ดีค่ะมันทำให้เราไม่เครียดมากเนาะจริงๆแล้วตะกี้ก็เครียดเหมือนกันอ้าวเพิ่งทำเสร็จไปเองอ่ะฝนตกแล้วทำไงเนี่ยอย่าตกเยอะนะอย่าตกเยอะนะแต่ทีนี้ก็ เยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะมากถึงขนาดว่าท่วมจนเอาไม่อยู่ไม่นานมากนะคะประมาณชั่วโมงนึงเนาะประมาณชั่วโมงนึงได้ก็เลยพอมาดูพอฝนเริ่มหยุดแล้วก็มาดูมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองใช้วิธีนี้นะคะ ไปแก้ปัญหาตรงนี้ดูนะคะ ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับยังไงก็ขอเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพาะมหัศจรรย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะร่ำรวยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทำคลิปแบบนี้ก็คือถ้าอยากปลูกแหนแดงก็ลองดูประสบการณ์ตรงนี้ดูนะคะ ว่ายายก็เจอปัญหาอะไรบ้างก็ลองเอาไปแก้ไขเอาไปดัดแปลงดูนะคะ อาจจะทำได้ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ